Merry Christmas! Merry Christmas!
ลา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 
จะมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงที่มาจากพระเจ้า เราเชื่อว่าพระองค์เองจะทรงนำชีวิตของท่านจะมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง
ครับ โอเคครับ วันปีใหม่
อ่าเป็นพระพรต่อในคริสตจักร Maitreejit Pamuad ของเราเองทุกๆคนขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพร ชีวิตของท่านจะมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง เราเชื่อว่าพระ
อ้าว
ถึงการเกิดของพระเยซู มันไม่เหมือนกันนะ มันเป็นวันที่ระลึกถึง สมมติว่าครู ผู้ใหญ่คนไหนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนไหม อ่า สมมติคุณพี่ชื่ออะไรคะ
แสงล่าค่ะ
คุณพี่แสงล่ายังไม่มีบัตรประชาชนใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
เกิดวันช่วงประมาณ ประมาณเดือนเนี้ยเดือนธันวา ทีนี้คนมาเป็นคริสเตียนมากขึ้น เขาก็เลยไม่เข้าไปสู่พิธีนั้น ก็เหมือน
มือสองเนี่ยจะมีเตียงสองตัวนี้นะ
หนูขอมือสองค่ะ
อ่า เอาเลยจ้า มือสองฟูกมันจะเก่านิดนึงแต่ถ้าเราไปเย็บผ้ามันก็สบายนะคะแล้วก็มือสองอีกอันนึงว่ามันเราต้องเลือก เพราะฉะนั้นในชีวิตเราอ่ะ เราจะเลือกทางไหนครูก็อยากจะหนุนใจเรา ทุกวันมีสิ่งที่เราต้องเลือก เช่น สมมติว่าวันนี้เราไปโรงเรียน เราเจอเพื่อนเพื่อนด่าเรา ใครใครที่หิวแล้วใครที่หิวแล้วเดินมากินก่อนแล้วไปกิน
เอาเลยเลยเลย เนี่ยพี่ แน่มีเงินหนึ่งร้อยบอกแล้ว โอ้โห สองร้อย โอเค
มีสองร้อยเหรอ
สองร้อยเลย
ผิด
นี่นี่นี่ ได้แล้วได้แล้ว โชว์ไป
บอกว่ามาทุกปีไม่ได้เลย ตรงนี้มันสุกเกินต้องการแล้วเอาอันนี้ไปปั่นมันจะละเอียด หน่อย
อยากได้อยากได้ สิบสอง
ชงด้วยมือเนี่ย
สิบสอง
สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด ใช่เมื่อกี้เบอร์เขาหาย อ่ะต่อไปชิ้นสุดท้าย อ่ะก่อนจะเปิดรางวัลสุดท้ายขออาจารย์วิวรณ์อธิษฐาน
ความชื่นชมยินดีมายังชีวิตของเรา ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพระพรชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคน ที่จะเป็นเครื่องมือเป็นภาชนะที่พระองค์จะทรงใช้ในคริสตจักรของพระองค์ขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับพระทุกคนจึงอธิษฐานมอบฝากให้กับพระองค์ไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
สี่สิบหก
อ๋อ
ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะเป็นแบ่งปัน
ไปจ้า
กินหน่อยนะคะ